สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมรองบารมีปุถิมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ
ก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์แต้หรือพระตะวันอิทธิโชโตนะครับแห่งวัดหนองประชาสรรค์เมื่อวานก็เป็นงานไหว้ครูวันนี้ก่อนที่จะพูดก็ต้องขออนุญาตพี่ต้นด้วยนะครับที่ผม ดึงรูปพี่เขามาเผยแผ่นะครับวันนี้ก็อยากให้ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ ได้เห็นภาพนี้สวยๆนะครับนะถือว่าเป็นภาพสวยมากส่วนตัวผมเองก็ได้เข้าพิธีนะครับแต่ไม่ได้ครอบเศียรนะครับเพราะว่า มีธุระต้องกลับมาที่บ้านพอดีนะครับก็ได้เดินทางกลับบ้านเลยนะครับแค่ไหว้ครูเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ครอบเศียรนะครับก็ครอบเศียรจะเป็นช่วงบ่ายๆผมก็ต้องมีธุระกลับมาพอดีก็ได้ ถวายดอกไม้ของที่ ตอนเช้านะครับถือว่าเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับเลยไม่ได้ครอบเศียรของพระอาจารย์ถือว่าเป็นงานใหญ่จริงๆนะครับนะ3 มีนานะครับ3 มีนาของงานไหว้ครูพระ พ่อแก่เพชรชลุดกันนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่จริงๆสำหรับที่ผมผ่านตามาเลยนะผมถือว่าเป็น บารมีผมแล้วกันอีกครั้งนึงที่ผมได้อยู่ในร่วมพิธีนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่ของพระอาจารย์วันนี้นะครับนะผมรองบารมีอุทิมก็จะเข้ามาทำ EP ที่2นะครับเป็นเหรียญจตุรพิธนะครับของพระอาจารย์แจ้จำนวนก็จะสร้างเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 1,000 เหรียญนะครับถือว่าน้อยนะครับเป็นรุ่นแรกก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็น พระตะวันทุกวันนี้นะครับที่ทุกคนรู้จักกันอิทธิโชโต เพราะว่าท่านเป็นพระสัก สายสักมาก่อนก็เลยทำพิธีไหว้ครูก็เป็นสร้างรุ่นแรกก็คือจตุรพิธนะครับที่ทุกคนรู้จักกันที่คนรู้จักกันที่แถววังน้อยนะครับนะถือว่าเป็นเหรียญประสบการณ์มากถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ อยู่ต้นๆของพระอาจารย์เลยอาจารย์ก็จะติดตัวตลอดเลยน่าจะเป็นเนื้อเงินนะที่ผมสอบถามมาหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น แอดมินหรือจะเป็นพี่ชายผมพี่โอวัดจันทร์นะครับนะเมื่อวานก็อยู่ด้วยกันพี่โอวัดจันทร์ก็ นอนอยู่ด้วยกันตรงนั้นเลยนะครับที่วัดเลยวันร้อนมากนะครับเมื่อวานได้อยู่ในพิธีด้วยกันกับพี่โอวัดจันทร์เป็นพี่ชายที่ผมนับถือมากอีกหนึ่งคนที่สายบารมีครูแรงหลวงพ่อกวยเป็นแอดมินที่กลุ่มศรัทธาที่สมาชิกเยอะที่สุดนะที่เพื่อนใดที่อยากจะรู้วัดพี่โอวัดจันทร์เป็นแอดมินห้องไหนก็ลอง search ได้เลยพิมพ์คำว่า ศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยนะครับนะก็รู้จักกัน ก็เป็นอีกพี่หนึ่งคนหนึ่งที่ผมนับถือนะครับก็วันนี้เราก็เลยได้อยู่ในทำพิธีด้วยกันแต่วันนี้ผมก็เข้ามาทำเป็น EP ที่2ก็จะเป็นเหรียญจตุรพิธนะครับเป็นเหรียญอัมบาก้า หน้าพ่อแก่ นะครับท่านใดที่เรียนรู้ไปแล้วนะครับผมจะสอนให้หรือบอกให้กับพี่ๆเพื่อนๆศิษย์อนุญาตที่ยังเข้ามาทำ รูปแรกเลยนะครับนะรูปนี้เลยให้สังเกตตรง หัวไหล่หรือซอกหัวไหล่ตรงข้างเศียรของพ่อแก่เพชรนะครับก็เห็นนะครับจะเป็นเนื้อปิ้นตั้งเป็นธรรมชาติ ผมจะซูมภาพเข้าไปเรื่อยๆนะครับภาพจะรันไปเรื่อยๆจะเห็นแล้วก็จะมีวิดีโอให้ทุกคนได้เห็นอีกชัดหนึ่งเห็นไหมครับนี่คือภาพวิดีโอของผม นะครับผมที่ผมถ่ายคลิปไว้ให้แล้วให้สังเกตดีๆท่านใดที่มีเหรียญจตุรพิธเนื้ออัลปาก้านะครับนะให้ขึ้นมาดูเลยนะครับผมบอกให้เลยว่าเป็น วิทยาทานได้นะครับท่านใดที่ศิษย์นุยาศิษย์ที่กำลังจะเข้ามาและอยากศึกษาเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของ พระอาจารย์นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าใช้น่าเก็บนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกหนึ่งเหรียญที่ผม กำลังตามเก็บพอสมควรเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์นะครับก็ยังไม่มีโอกาสได้กราบพระอาจารย์เต็มหลับนะครับถือว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีเวลาต่างพระอาจารย์ท่านธุระเยอะแล้วก็ กิจนิมนต์เยอะมากนะครับเยอะมากเดี๋ยวท่านก็ไม่ได้ค่อยได้อยู่วัดด้วยตัวผมเองก็บ้านไกลนะครับบ้านไกลก็เลยยังไม่ได้เคยได้คุยกับพระอาจารย์นะครับถือว่าแต่ผมนับถือ มานานนะครับถือว่าตามพี่โอวัดจันทร์แล้วกันนะผมตามพี่โอวัดจันทร์ก็เป็นพี่ชายที่ดีอ่ะอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปมือหรือนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งตรงโค้งของ นิ้วของพ่อแก่เห็นไหมครับจะเป็นรอยที่คมนะครับเป็นรอยที่คมมากเห็นไหมครับนี่จะเป็นรอยคมอย่างนี้เป็นแท่งเลยนะครับเพราะคนจะได้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ดูอีกทุกคนจะได้เห็นว่า ชี้แจงกันอย่างชัดเจนนะครับนะเราจะได้เป็นมาตรฐานให้คนรุ่นหลังสืบทอดต่อไปของเหรียญจตุรพิธนะครับของพระอาจารย์แจ้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกถือว่าน่าเก็บน่าใช้นะครับเป็นบารมีจริงๆแล้วก็ผ่านพิธีปลุกเสกเยอะมากนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาลองเข้ามาศึกษาดูอ่ะรูปต่อไปให้สังเกตตรงที่นะครับข้อมือหรือตรงช่วงหัวเข่าตรงเนี้ยจะเป็นเนื้อปิ้นเกินของเหรียญรุ่นนี้เลยอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกคนต้องมีแล้วก็ต้องเห็น ท่านใดที่มีเหรียญอัลปาก้าจะรู้นะครับจะรู้เลยว่าเป็นเนื้อปิ้นเกินยังไงนะครับภาพจะรันไปเรื่อยๆแล้วก็จะซูมเข้าไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยแล้วก็ให้ศึกษากันพร้อมกัน เหรียญผมถือว่าเป็นเหรียญมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องของสายพระอาจารย์แจ้อีกหนึ่งเหรียญที่อยู่หนึ่งในพันเหรียญนะครับนะแล้วก็หลายๆท่านนะครับท่านใดที่มีก็ลองหยิบเข้ามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสึกไม่สึกจะต้องมีนะครับรอยปิ้นเกินตรงนี้นะครับเนื้อปิ้นเกินของติ่งแล้วก็คมความคมชัดของเหรียญ ผลตัวผมเองผมตั้งใจทำเพื่อเผยแผ่ท่านใดชอบคลิปนี้แชร์ไปได้เลยนะครับแชร์ไปได้เลยผมไม่มีลิขสิทธิ์ ช่อง YouTube ผมจะไม่มีลิขสิทธิ์ผมจะทำเผยแผ่ทุกครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกล้วยหลวงปู่ทิมหรือจะเป็นพระอาจารย์แจ้นะครับนะผมก็ ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากให้ศิษย์นุญาศิษย์ของพระอาจารย์ได้เรียนรู้พร้อมกันอ่ะอีกหนึ่งรูปนะครับตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะมี แทบทุกเหรียญ ไม่จะเป็นเนื้อเงิน นวะ หรือจะเป็นเหรียญทองแดงแล้วก็ 3K หรือ3กษัตริย์ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับทุกเหรียญเนี่ยจะต้องมีตรงนี้นะครับให้ดูซอกของเศียรพ่อแก่ เห็นไหมครับทรงซอกเศียรของพ่อแก่ตรงนี้จะเป็นเนื้อปิ้นคล้ายๆวงนะครับเป็นครึ่งวงของข้างใบหูนะกันข้างใบหูเลยผมสังเกตมาเพราะตัวผมเองตอนนี้ผมได้ครบแล้วถือว่าครบของเหรียญของพระอาจารย์เลยเป็นรุ่นนี้จตุรพิธก็จะเป็นเนื้อเงิน นวะแล้วก็อัมบาก้าแล้วก็ 3K แล้วก็ทองแดงนะครับผมมีครบแล้วตอนนี้ครบแล้วถือว่าผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่า ชี้จุด เก๊แท้ได้เลยนะครับถือว่าให้เป็นมาตรฐานของเหรียญพระอาจารย์ก็พิงใดที่ผมพูดไปผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเราอยากให้เรียนรู้ไปพร้อมกันและอยากเผยแผ่เหรียญของพระอาจารย์ให้มันเป็นมาตรฐานนะครับเราอยากมาตรฐานนะครับนี่คือภาพวิดีโอเพราะจะเป็นภาพนิ่งปุ๊บเนี่ยทุกคนบางคนดูเป็นแต่บางคนถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยจะรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนจะชัดเจนนะครับเราจะได้รู้ว่าเหรียญตรงเนี้ยมันจะต้องมีตรงนี้นะครับนะเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เลยที่อยู่ข้างๆซอกใบหู จะต้องแบบนี้เลยอ่ะอีกหนึ่งรูปนะครับนะเราให้พลิกมาด้านหลังเลยเหรียญรุ่นนี้นะครับนะให้สังเกตตรงที่ รูหู นะครับให้สังเกตที่รูหูทำไมผมสังเกตให้รูหูเพราะเหรียญรุ่นเนี้ยเกิดจากการปั๊มออกมาแล้วจะเป็นคล้ายๆเบ้าขึ้นมานะครับเนื้อปิ้นเกินจะรอบเบ้านะครับเนื้อปิ้นเกินจะรอบเบ้าแล้วก็บางเหรียญจะมีรอยปั๊มแตกนะครับรอยเหรียญจะเป็นปั๊มแตกบางเหรียญก็ไม่แตกอันนี้ผมต้องพูดก่อนนะครับต้อง จะเรียนไปปั๊มแตกนะครับต้องขีดข้างล่างเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับให้สังเกตเลย เห็นไหมครับนี่คือภาพวิดีโอจะเห็นชัดเจนว่าเราจะต้องดูยังไงนะครับบางคนท่านบิดเหรียญหูเหรียญไม่เป็นว่าจะขยับเหรียญดูยังไงว่าเหรียญนี้เก๊แท้จุดแท้เก๊ยังไงจะดูตรงไหนให้สังเกตดูตามวิดีโอผมได้เลยเพราะผมจะหันองศาที่ชัดเจนแล้วแล้วให้ทุกคนศึกษาอ่ะเถิบมาอีกหนึ่งที่นะครับนะให้สังเกตตรงที่คำว่านะครับนะคลองเจ็ด ใช่ไหมครับตัวหนังสือตัวนี้จะเป็นแท่งและคมมากแล้วก็เป็นตัวหนังสือที่ ของการแกะบล็อกเนี่ยถือว่าเป็นแท่งและกลมให้สังเกตคอไฟตัวนี้คอควายคำว่าคลองเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือที่ตัวเป็นแท่งทั้งหมด2ฝั่งเลยนะครับแล้วก็จะมีเส้นซ้อน บางเหรียญจะเป็นปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มขยื่นนะครับบางเหรียญจะเป็นปั๊มขยื่นเดี๋ยวผมจะมีตรงให้ดูว่าขยื่นยังไงเดี๋ยวทุกคนได้ดูกันบางเหรียญมีบางเหรียญไม่มีก็มีนะครับนะอันนี้ผมต้องพูดก่อนว่าเพราะว่าการผ่านมือของผมเนี่ยยังน้อยฝ่าศิษย์นุยศิษย์ที่ เก่าๆนะครับเพราะบางท่านมีเยอะกับผมเยอะแต่ส่วนตัวผมเองก็กำลังเข้ามาศึกษากำลังเข้ามาเก็บนะครับนะแล้วก็อยากให้เรียนรู้ไปพร้อมกันเห็นไหมครับตัวอักษรแกะคมตัวเป็นแท่งเห็นไหมครับตรงคำว่าคอควายนะครับเห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลยคมมากชัดเจนแล้วผมจะมีภาพให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยตัวหนังสือเราให้สังเกตตัวหนังสือดีว่าตัวหนังสือเนี่ยจะมีรอยแตกของการแกะบล็อกของมันอยู่แล้วแล้วก็การปั๊มของเขาจะเป็นขยื่นนะครับนะขยื่นเลยผมที่ผมสังเกตมาจะมี 80-90% ของอัลปาก้านะที่ผมดูนะว่าการตีมาจะเป็นขยื่นนิดนึงนะครับนะขยื่นก็คือเป็นรอยคล้ายๆขยักนะครับนะทุกคนเห็นอ่ะให้มันสังเกตตรงอีกหนึ่งที่ก็ตรงที่อยุธยา อยุธยาเนี่ยจะชัดเจนมากทุกคนจะรู้เลยนะครับทุกคนจะรู้เลยว่าจะต้องดูขยื่นยังไงบางคนดูไม่เป็นบางคนศิษย์นุยาศิษย์ที่กำลังเพิ่งเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยชี้เก๊แท้ดูยังไงนะครับยังไม่รู้แล้วเราก็เลยอยากให้ทุกคนเรียนรู้ว่าเราจะได้เห็นว่าความชัดเจนของเหรียญเนี่ยเราดูยังไงว่าขยื่นหรือไม่ขยื่นแล้วก็เป็นรอยแท่งกลมหรือไม่กลมนะครับเราเรียนรู้พร้อมกันส่วนตัวผมก็อยากจะเผยแผ่บารมีพระอาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นศิษย์อยู่แล้วนะครับตอนนี้วันนี้ขอตัวเป็นศิษย์แต่ยังต้องมาเรียนรู้หลายๆเหรียญของพระอาจารย์นะครับแล้วก็มาเผยแผ่ในวันนี้นะครับก็ให้ศิษย์อนุญาตศิษย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับนะอันนี้ช่อง YouTube ผมเองอ่ะเห็นไหมครับนี่จะเป็นรอยอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงคลิปวิดีโอดีกว่าจะชัดเจนเพราะภาพนิ่งเนี่ยจะเป็นภาพที่อยู่เฉยทุกคนบางคนจะไม่รู้เห็นไหมครับนี่เลยจะเป็นเนื้อ เห็นไหมครับนี่เลย จะเป็นขยื่นกันเห็นไหมครับนี่เกิดจากการปั๊มนะครับเกิดจากการปั๊มของ ปั๊มของเหรียญนะครับก็จะได้เห็นได้ชัดว่าเป็นอย่างนี้นะครับนะท่านใดที่มีอยู่ลองดูนะครับลองดูว่าเรามีเหมือนนี้ไหมนะครับเพราะว่าเหรียญบางเหรียญก็ไม่มีเพราะว่าเกิดจากการปั๊มของ แรงอัดของปั๊มของเหรียญนะครับนะอ่ะเรามาดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ให้สังเกตคำว่าถ้าทุกคนไม่รู้นะครับนะเอาเราพูดว่าคำว่ารอเรือเลยภาษาบาลีบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้จริงๆก็ให้สังเกตตรงที่รอเรือแล้วกันนะครับเราศึกษาพร้อมกันรอเรือตรงนี้นะครับนะทำว่าการลันของรอเรือตวัดเนี่ยมันจะมีเส้นแตกอยู่เส้นหนึ่งนะครับให้สังเกตตรงนี้ดีนะ ให้สังเกตเลยนะผมบอกให้เลยว่าบางเหรียญมีบางเหรียญมีน้อยบางเหรียญมีเห็นชัดเจนเลยนะครับบางเหรียญมีเห็นชัดเจนเลยเขาให้สังเกตตรงที่ผมขีดไว้เลยนะตรงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวให้ดูภาพวิดีโอด้วยแล้วทุกคนจะเห็นคำว่าชัดเจนเป็นยังไงนะครับเราอยากให้เรียนรู้พร้อมกันอ่ะเรามาดูเห็นไหมครับนี่อ่ะรูปนี้จะเป็นสังเกตว่ารูปเนี่ยจะเป็นเส้นของรอยแตกเขาเรียกว่าบากของรอยมีดที่ตวัด นะครับเป็นรอยตวัดอ่ะเรามาดูวิดีโอทุกคนจะเห็นภาพชัดเจนมากฝ่าเห็นไหมครับให้ดูสังเกตตรงรอเรือ เพราะภาษาบาลีบางคนไม่รู้นะครับเราก็พูดเพราะรอเรือเลยทุกคนจะรู้จักกันเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยเส้นแตกนะสองเส้น ชัดเจนนะครับนี่เลยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยช่อง YouTube ผมคลิปหน้าจะทำเป็นเหรียญ นวะนะครับคลิปหน้านี่คือขอบตัดตัวแท้นะ ให้สังเกตไปเลยนี่คือขอบตัดตัวแท้ของเหรียญรุ่นนี้นะครับจตุรพิษนะครับกำลังจะสร้างอยู่ที่ 1,000 เหรียญ1,000 เหรียญนี่คือขอบตัดตัวแท้นะให้สังเกตไว้เนี่ยจะเป็นเนื้อคล้ายๆนะครับนะสองฝั่งเลยจะเป็นเนื้อทรายทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อที่ทุกคนได้เห็นได้ชัดนะครับนะนี่คือขอบตัดด้านข้างนะครับช่วงบนกับช่วงล่างนะครับผมจะถ่ายทั้งหมด4มุมให้อย่างชัดเจนให้ทุกคนเรียนรู้พร้อมกันเลยว่าเราจะต้องดูเก๊แท้ตรงไหนบ้างนะครับนะแล้วก็ให้เป็นเหรียญที่ จุดจ่ายตังค์ได้เลยก็คือเหรียญขอบตัด ส่วนตัวผมเองผมได้ขอบตัดอ่ะให้สังเกตตรงหนึ่งที่ให้สังเกตตรงที่ปลายของหูเหรียญเห็นไหมครับตรงเหรียญเลยที่ว่าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งที่ที่ทุกคนจะต้องดูเพราะว่าเกิดจากการ เขาเรียกว่าใบมีดพร้อมกันแล้วก็บล็อกพร้อมกันแทกออกมาจะต้องคล้ายๆกันแบบนี้ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับไม่มากนะให้สังเกตเลยทุกคนจะศึกษาไปเรียนรู้ให้พร้อมกันกับผมได้เลยแล้วก็ผมก็จะเผยแผ่ไปเรื่อยๆตั้งความตั้งใจของผมเนี่ยว่าจะเอาวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ยทุกรุ่นเข้ามาทำในช่อง YouTube ผมแล้วก็ช่องในเพจผมก็คือช่องชมรมนะครับวัตถุมงคลของพระอาจารย์แจ้พิมพ์ในGoogle ได้เลยหรือพิมพ์ในFacebook ก็ได้พิมพ์คำว่าชมรมนะครับนะชมรมผมเลยผมเห็นว่าชมรมวัตถุมงคลพระอาจารย์แจ้นะครับนะแห่งวัดน้องประชาสรรค์เพราะส่วนตัวผมอยากให้เผยแผ่มาแล้วเรียนรู้พร้อมกันท่านใดชอบเข้าไกลกดติดตามได้นะครับผมจะทำให้เรื่อยๆแล้วก็อยากจะเช่าทุกรุ่นให้เลยนะครับนะแล้วก็เข้ามาทำให้ทุกอย่างของพระอาจารย์ชัดเจนนะครับบางท่านก็อยากจะศึกษาตอนนี้เพจปลอมเก๊เยอะมากนะครับน่าเช่าหาควรระวังให้ดีเพราะว่าเพจปลอมตัวนี้ยิงแอดด้วยนะครับนะยิงแอดให้วัตถุมงคลของเขาได้เห็นชัดแล้วก็ขายง่าย แต่ไม่มีคอมเมนต์นะให้สังเกตดีอ่ะผมก็จะพูดบรรยายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าภาพตรงนี้เหลือแค่ขอบตัดละให้เป็นให้มันภาพมันบอกตัวเองว่าจะต้องดูตรงไหนถ้าทุกคนสังเกตเลยนะครับนะให้สังเกตตัวเองเลยว่าภาพจุดใจตั้งอยู่ตรงไหนยังไงให้ภาพมันรันไปเองเพราะว่าผมก็อยากจะเผยแพร่นะทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็จะได้รู้ว่าเพจปลอมเพจเก๊ดูยังไงนะครับเพจปลอมนะครับให้สังเกตเลยนะผมเป็นกระบอกเสียงให้อีกหนึ่งกระบอกแล้วกันก็เพจปลอมเนี่ยจะเป็นเพจที่ไม่มีคอมเมนต์ ฟังผมได้ดีนะเขาจะปิดคอมเมนต์ไว้เพื่อให้คนที่เขารู้ว่าพระแท้เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ปุ๊บเขาจะบล็อกเลยให้สังเกตดีแต่ถ้าเป็นเพจแท้ให้สังเกตเลยคอมเมนต์จะไม่ปิด อันนี้ผมบอกเป็นบอกแล้ว90ให้เลยนะครับนะถึง 80-90% เลยอ่ะนี่คือเหรียญครบทุกอย่างของพระอาจารย์ก็คือเหรียญรุ่นแรกก็คือเหรียญจตุรพิษนะครับนะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับจำนวนการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ไม่เยอะนะผมบอกให้เลยเนื้อเงินสร้างแค่30เหรียญเอง นวะอยู่ที่300เหรียญนะครับแล้วก็ 3K หรือ3กษัตริย์นะครับจำนวน200เหรียญ แล้วก็ทองแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,500 แตกแขนงมาทำ มาแตกแขนงมาทำสามกษัตริย์อีก200เหรียญเป็นชุดกรรมการเขาเรียกว่าชุดกรรมการอีก200เหรียญ ง่ายๆเลยนะครับก็ มาแบ่งกันแล้วก็เข้าเอาเหรียญอัลปาก้าเนี่ยมาทำที่3ชุดกรรมการอีกนะครับก็ถือว่าเป็นการรวมกันจัดสร้างได้น้อยนะครับนะท่านใดที่อยากจะเข้ามาหาศึกษานะครับนะก็ฝากเพจผมด้วยนะครับนะชมรมนะครับนะผมตั้งชมรมผมเองนะครับนะเป็นชมรมแล้วก็ สายพระอาจารย์นะครับนะถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ผมจะทำให้ทุกรุ่นเลยนะผมจะเข้าไปศึกษาแล้วก็เช่าตัวแท้นะครับนะเพื่อเผยแผ่ให้ทุกคนนะครับชมรมผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะติดป้ายไปให้นี่คือชมรมผมแล้วฝากเลยนะครับนี่คือชมรมที่ผมจะทำให้กันอย่างชัดเจนกับพี่ๆเพื่อนๆก็คือชมรมวัตถุมงคลของพระอาจารย์แจ้นะครับตามภาพเลยที่ผมลงไว้ให้เห็นไหมครับนี่คือกลุ่มที่ผมกำลังทำแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามากดติดตามนะครับนะพิมพ์คำใน YouTube ก็ได้หรือพิมพ์ใน Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่าชมรมวัตถุมงคลนะครับจะเป็นผมนะครับแล้วก็ลงไว้ให้นะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นนะครับนะแอดมินส่วนตัวผมเองผมยังไม่เจอตัวจริงเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่สายพระอาจารย์มานานแล้วก็มีวัตถุมงคลของพระอาจารย์เยอะมากเป็นคนที่ลงภาพที่สวยจริงๆนะครับนะพี่ต้นคนนี้ก็ถือว่าวันนี้ได้ยืมภาพเขามาแล้วเผยแผ่ก็น้องคนนี้ก็ต้องขออนุญาตด้วยแล้วกันนะครับพี่ต้นส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอตัวจริงเขาเลยแล้วก็ไม่เคยได้ทักทายกันนะครับนะเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมติดตามแล้วก็เข้าไปสาธุประจำนะครับถือว่าเป็นคนที่เผยแผ่พระอาจารย์เยอะมากนะครับนะอีกหนึ่งคนนะครับถือว่าเป็นสายหลักเลยคนนี้ก็กดติดตามกันไว้ให้ดีนะครับนะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพระอาจารย์ส่วนตัวผมเองผมยังไม่ได้ใกล้ชิดอะไรมากมายถือว่าเป็นศิษย์ทางห่างนะครับนะแต่ศรัทธาหมดใจนะครับศรัทธาหมดใจแล้วก็อยากให้ศิษย์บ้านไกลนะครับนะคิดถึงวัดหนองประชาสรรค์ดีวัดนี้อนาคตดี น่าเก็บวัตถุมงคล วันนี้ผมรองบารมีโปรทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ